อ่ะครับสวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเอ่อดูนะครับว่าเวลาที่เราสำรวจสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนะครับเราจะต้องเอ่อใส่ชุดอะไรยังไงบ้างนะครับนะชุดเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นสัตว์ที่บางทีเนี่ยเอ่ออยู่ตามพื้นดินนะครับหรือว่าเอ่อบางทีเราจะต้องมุดหรืออะไรเข้าไปนะครับหรือแม้กระทั่งบางชนิดเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีพิษนะครับเพราะฉะนั้นการสำรวจสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยก็จะต้องแต่งกายให้รัดกุมนะครับแล้วก็พยายามที่จะไม่แต่งให้เขาเห็นเราได้ง่าย อย่างเช่นการใส่สีสันฉูดฉาดเนี่ยนะครับก็ไม่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะใส่สีที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น earth tone นะครับหรือว่าสีเข้มนะหรือสีที่เข้ากับธรรมชาติอย่างสีน้ำตาล สีน้ำเงิน สีดำเป็นต้นนะครับ มันก็จะทำให้เวลาที่เราเดินสำรวจเนี่ยไม่ไปรบกวนเขาแล้วก็เขาก็จะไม่ตกใจเวลาที่เราเดินเข้าไปหาเขานะครับเอามาดูแรกๆนะครับก็คือตั้งแต่เสื้อนะครับเสื้อก็ควรจะเป็นเสื้อ แขนยาวนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเข้าไปอาจจะต้องมีการจับหรือว่าอาจจะต้องลงไปคลุกกับดินอะไรเงี้ยนะครับการใส่เสื้อแขนยาวก็ช่วยป้องกันไม่ให้เราเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือถลอกอะไรเงี้ยนะครับหรือถ้าเราเข้าไปในป่าบางทีอาจจะมีแมลงมีมดมีอะไรพวกนี้มาตอมเพราะฉะนั้นการใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยก็ช่วยป้องกันผิวหนังเราไม่ให้ได้รับอันตรายนะครับ นอกจากนั้นกางเกงนะกางเกงก็ควรจะเป็นกางเกงขายาวนะครับเพราะว่าบางทีอย่างที่บอกก็คือเราต้องลุยเนาะบางทีมันมีหนามมีอะไรนะครับที่อยู่ในป่าในธรรมชาตินะครับอีกอันนึงที่สำคัญที่ควรจะมีนะฮะก็คือรองเท้าบูทนะครับซึ่งก็ควรจะเป็นรองเท้าบูทยาวด้วยนะครับเพราะว่ารองเท้าบูทยาวเนี่ยช่วยอะไรนะครับช่วยเวลาที่เราเจอพวก งูหรือสัตว์มีพิษนะครับก็จะช่วยไม่ให้มันฉกกัดเราได้นะครับแล้วก็ เวลาที่เราลุยน้ำนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องมีการลุยน้ำเล็กๆน้อยๆนะฮะอาจพื้นที่อาศัย ที่เป็นลักษณะโคลนอะไรเงี้ยได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับอีกอันที่สำคัญนะครับเวลาที่เราจะสำรวจนั่นก็คืออุปกรณ์นะครับนอกจากเราจะใช้วิธีการดูด้วยตานะครับสังเกตจากเสียงนะครับอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันนึงนะครับก็คือตะขอนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าฮุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปลายของเขาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตะขอแบบนี้นะครับเขาเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเขาไว้ทำอะไร เอาไว้เวลาที่เราเจองูนะฮะหรือเจอพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆเนี่ยเอาไว้กด หรือเอาไว้ ดันให้เขาเนี่ยอยู่นิ่งๆเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเขาคือชนิดอะไรหรือถ้าเราจะจับนะครับมันก็จะช่วย กดแล้วก็ทำให้เขาอยู่นิ่งแล้วมันก็จะง่ายในการจับนะครับหรือ อีกข้อดีหนึ่งของฮุกหรือตะขอเนี่ยนะครับก็คือเราใช้ฮุกหรือตะขอเนี่ยในการคอยสำรวจนะครับบางทีเข้าไปในบริเวณ ที่เข้าถึงยากนะบางทีตัวเราเนี่ยไม่เข้าไปไม่ถึงงั้นการใช้ฮุกหรือการใช้ไม้ใช้ตะขอเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราสามารถเกี่ยวหรือดึงสัตว์เลื้อยคลานที่นี้ออกมาดูได้ว่ามันคือชนิดอะไร นะครับ อันนี้ก็คือความสำคัญของฮุกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือฮุกเนี่ยเราสามารถใช้เป็นไม้เท้าได้นะ <laughs> สมมติว่าถ้าเรารู้สึก ต้องเดินขึ้นเขาหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็จะสามารถใช้เนี่ยนะครับในการบรรเทาความเมื่อยล้าของเราได้นะฮะ นอกจากนั้นนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์อีกนะครับ เวลาเราศึกษาสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนะครับ สัตว์เลื้อยคลานส่วนใหญ่อาจจะเป็นเรื่องของงูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะต้องเอ่อมี เครื่องมือนะครับที่ช่วยนะครับ เพราะว่าบางงูบางชนิดเนี่ยก็เป็นงูมีพิษนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นงูมีพิษปุ๊บนะครับ เราก็ไม่ควรจับด้วยมือเปล่านะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์อีกหลากหลายนะฮะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นอกจากฮุกนะครับ อันที่เราเห็นใช้กันโดยทั่วไปนะฮะ เวลาที่เราบอกว่ามีงูเข้าบ้านนะครับ แล้วก็มีกู้ภัยนะฮะ มาจับงูนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ ทั้งนะครับ ทั้งหรือว่าครีมคีบงูเนี่ยนะครับ ทั้งนะครับภาษาไทยก็คือลิ้นนะครับ มันจะเป็นตัวคีบนะครับ ใช้คีบงูนะฮะหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่อย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นตัว ตะกรวดหรือตัวเหี้ยอะไรก็ได้นะครับนะก็แทนที่เราจะจับด้วยมือนะครับ เราก็ป้องกันตัวเองไม่ให้โดนกัดโดยการใช้ทั้งนะครับจับนะครับนะฮะอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้กับพวกสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษอย่างเช่นงูพิษเป็นต้นนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นขอเนี่ยเออเป็นเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงนี่อันนี้คือห่วง อันนี้เป็นห่วงที่พับได้ เราใช้ก็คือต่อเป็นห่วงยาวๆนะครับ ห่วงหรือลูกนะครับ นี้นะฮะเราจะเห็น อ่านี่นะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยนะครับ สมมติว่ามี งูนะฮะหรือว่าตุ๊กแกก็ได้นะครับ หรือว่า ตะกรวดอะไรเนี่ยนะฮะเราก็จะสอดนะฮะหัวของสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสัตว์ตัว หัวของสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันก็จะถูกติดอยู่กับ ห่วงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถ จับขึ้นมาแล้วก็มาทำการศึกษาต่างๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆก็จะมีฮุกนะครับ มีลูปนะครับ แล้วก็ มีทั้งนะครับสามอย่างนะฮะ หรือถ้าเป็น บางคนนะครับอาจจะ เวลาถ้าเราสำรวจในบริเวณที่มีแดดร้อนนะฮะอาจจะใส่หมวกก็ได้นะครับ ทีนี้ อีกอันนึงที่เราไม่ได้มีตอนนี้นะครับเป็นตอนกลางคืนเนาะถ้าเราสำรวจตอนกลางคืนสิ่งสำคัญเลยก็คือไฟนะครับหรือแสงนะฮะเราก็อาจจะต้องมีไฟฉาย นะครับ